สวัสดีครับ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
สวัสดี FC ครับ
โอ้โล 10 เหรอ
สวัสดี FC ทั่วโลกครับ อันนี้คุณมะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
โล10 บาทนี่ไง
โอ้ไอ้นั่นนะ
โล10 บาท
ไอ้อกล่องเล็ก
อกล่องเล็กเอาไหม
โอ้ย
เอาไหม
อยู่บ้านแบบเยอะ
มะม่วงเหนืบด้วย
มะม่วงเหนึบ
โอ
มะม่วงเหนึบคืออะไร
้ มะม่วงเหนืบไงเอาจากมะม่วงที่ยังไม่สุกทำ
อืม
ไก่ค่ะ ไหมคะ พิเศษให้เลยอ่ะ140ไป
โอ้ย
ทุกตัวเหรอ
ทุกตัวเลยอ่ะ มีอยู่แค่นี้ละหมดละ
ผู้เมียบอก
ไก่อ่อนนะ
เท่าไหร่นะ
140ขายลดราคา140ขายลดเฉยๆ
140
ขายรถได้ไม่ได้ขายไก่
ขายไก่ กี่ตัวดี
ก็อยากได้อยู่นะแม่แต่ว่า เอาแค่นี้แหละ
อ่ะลองดูเนาะ
เอาลองก่อน
ลองดู
ข่าตะไคร้เหรอ
จ้ามีใบมะขามด้วยนะ
เออ เอาแม่โอ้นี่ไง
ไปนะ เดี๋ยวดูอ่อนๆ
เออดูให้หน่อย
เฮ้ย อะไรดิ
มะขามอ่อน อันนี้มะขามไม่เท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาท
ใบมะขามเออ
ต้มไก่ใส่ใบมะขาม
ต้มไก่ใส่ใบมะขาม
อ๋อ
เข้ากันเลยเนาะ
เข้ากันแล้ว
ใบมะขามก็มีราคานะทุกท่าน
ทั้งหมด
140 150 อ่ะแถมไป
ใบมะขามแล้วก็มี อันนี้ผั
น่าเห็นไหมว่าแล้วเชียว ว่าแล้วนี่
กขม
สุดยอดเลยขอบคุณมากนะคะ
เราขายแบบ ง่ายๆเนาะ
อืม
ขายแบบกันเอง
ขอบคุณมากค่ะ
150
ขายรถนะ
ใบมะขามไม่ได้ซื้อไง
ไม่
อ๋อเก็บมาเองค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขายรถนะไม่ได้ขายไก่
เอาอะไรดี ปลาร้าจ้า ปลาร้าลอย
อันนี้ปลาน้ำโขงบ่คะ หรือปลาเราทั่วไป
ต้องถามแม่
อ๋อ
ปลารวม
อ๋อปลารวมถุงเท่าไหร่แม่
30 บาท
โอ
เอาเนี่ย
้
เยอะนะ10 บาทลูก
อันนี้ก็อย่างละ10เหรอ
อย่างละ10 บาทแต่มะนาว 20
อ๋อ อ๋อมะนาว20พริก 10
จ้า ถั่วเลือกเลย
ค่ะค่ะ อ่ะดูก่อนเนาะแม่เนาะ
เอาเลยเด้อเนี่ย
พอคำนี่ของโปรดนี่แม่
ไทยเด้อ
ผักอะไรนะเนี่ย ผักแป้นผักแป้นผักกุ้ยช่าย
แป้นอะไรแป้นไม้ป่ะ
แม่ถุงเท่าไหร่นี่10โอ้25เลยเหรอ โอ้25พ่อ ถุงเหรอ อืม นั่นหนูว่าแล้วคุณยายหนูดูรู้เลย เออไป อันนี้ก็เหมือนกัน
ม่วงดิบ20 บาทค่ะอกล่อง
พริกแม่พริกเท่าไหร่เนี่ย
พริก 10โอ้พริก 20ค่ะ
พริกเนี่ยฮะ
พริก 20 บาทเก็บจากสวน
นึกว่า 10 บาท นึกว่า10 บาท
20 บาทค่ะบักเขือนี่ 10
20 บาท 20 บาท
เขือหน่อย
บักเขือหน่อยนี่10 ร่วม
เบิร์ดได้10นี่
แม่นครับ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวถามใหม่กัน10 บาทอีหลีบ่
ค่ะ 10 บาทจ้า
ตัวแล้ว
หลายโผดบ่
มันหลาย
ของแท้เลยค่ะ10 บาทร่วม
10 บาท
นี่ไงนี่ไงมะม่วงที่เราเห็นแล้ว
มะม่วงทองดำ
พันธุ์อะไรพันธุ์ โอ้นี่บ่อทองดำน่ะ
จ้าที่สุก ที่
หนู
ทองดำ
เคยเอามาขายตอนอันหน่วยมันเขียวๆแต่ว่ามันสุกมันก็สุกแบบนี้แหละ
กินน่ะหนูไม่รู้ว่ามันอะไร สุกแล้วเนื้อมันเยอะ
เนื้อเหลืองเนื้อเยอะค่ะ
ทำมะม่วงแผ่นเนื้อเหลืองเหลือง
เนื้อเหลือง
อ๋อพันธุ์ทองดำ
ผัดทองดำผักหอมผักบุ้ง หง10 บาทจ้ะ
สะเดาดินอันนี้น่ะ
สะเดาดินแมนค่ะ
เอายายเอาพริกกับเอามะเขือนะ
จ้า
อันนี้ใบ
20 30ใบโหระพา10ครับ
อ๋อ
โหระพาผัด แกงเผ็ด
เหรอเป็นเท่าไหร่
อันนี้อกล่องเนาะ
อันนี้อกล่องค่ะ20 บาทค่ะ
อืม
ดิบ
อู้ยนี่เราเพิ่งรู้นี่พันทองดำ
ดิบพร้อมสุกแก่จัด พอดีบ่มได้อยู่บ่มได้
เป็นเงินเท่าไหร่คะยาย
อันนี้20อันนี้10เป็น30เอาโหระพาน้ำบ่อันนี้หอม10
ไม่ค่ะ อ๋อนึกว่าใบยี่หร่า
ผักขมใช่ไหมผักขม
อ่า กินเลยเออกินเลยแกแซ่บๆมาจะขายให้
กินเนาะ <laughs> กินอยู่บ่
กินเลย
อันใดหมูหมูอันใดหมู
ตัวนี้หมูจ้า
อันใดเนื้อ
นี่เนื้อ อันนี้เนื้อ อันนี้หมู
โอ้ยเนื้อหมูอะไรจังเนาะ <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้า
เอา
ฮะ
ลองถุงไหม
ฮะ สองไม้ครับ
ใส่ถุงเนาะ
เอาใส่ให้ผมหน่อยครับ
กินเลยทีนี้ แต่ถุงก็จับกินเลยนะอร่อยต้องกินร้อนๆนะคะถึงแซ่บ่
ใช ต้องกินร้อนๆ
กินเลยพ่อกินเลยร้อนๆนะ
โอ้จ้า ค่ะแบบ10 บาทจ้า
ครับถูกมากเลย
อย่างละ10ละ10ประหยัดเขาเนาะ
แม่น
โอ้ผักหอม
มะม่วงอสเขาเรียก
ฮะ
มะม่วงอส
แม่นจ้ะมองยาตู
ไม่ใช่มะม่วงตชดนะอสนี่
มันหอมนะคุณเอาไหม
อันนี้คืออะไรครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวยัด
ลำคุณลอกค่ะ
ลำคุณลอก
ลำคุณลอก
โอ้แกงดิ
เอาคันว่าอีหลอกมันก็น่าเกลียดก็ว่าคุณหลอกแล้ววะเนาะเอานางหลอกก็ได้จ้ะ
คุณลอก นั่งลอก
เออคุณลอกคุณลอก
พูดเพราะนะ
เดี๋ยวผ่านมา
เออ
ไข่มดแดงกำลังหนีแล้วกำลังหนีเจ้าของแล้ว
กองเท่าไหร่คะเนี่ย
กองละ50 จ้า
โอ้
อันนี้
ปลาน้ำโขงก็มีนะคะ
ของสูง อันนี้ปลาน้ำโขง หรือผ่านมาครับรถจอดอยู่นี่ครับ อันนี้200เป็นตลาดนะครับอยู่ในเขต เมืองมุกดาหารนะโอ้ยลูกละ10 บาทลูกบักใหญ่เลย
ละ 10บาทโอ้โห
ลูกบักใหญ่เลย โอ้โหมะม่วงมันไม่ใช่มะม่วงเรา อันนี้ฮวก หมกฮวก อันนี้ปลากด
ปลากดจานละ100ค่ะจานละครึ่งกิโลเลย
โอ้ย ผักหวาน อันนี้
อันนี้เขาทำให้แล้วนี่
ขุดลอกนะครับ นี่อย่างอันนี้ อะไรนี่ อะไรนี่
อันนี้หนังเข้มค่ะ
หนังเค็มนะ
หนังเค็มนึ่งหนังเค็มต้ม
โอ้นี่ไก่
ไก่บ้านจ้ะ
เห็นไหม
โอ้แปลว่าของเราได้ดีกว่า
เออ
โหอันนี้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ก็กว้างครับตลาดกว้างกว้าง
ไก่ใต้น้ำนะครับ ไก่ใต้น้ำทำมาใหม่ๆนะครับ
ไปใต้น้ำ
ครับไก่ใต้น้ำสูตรโคราชครับ
สูตรโคราชนะครับสูตรโคราชครับ มาไกลนะครับมาจากโคราชเลย อู้อันนี้ปูแดง
ปูโลเท่าไหร่ยาย
ปูนี่เป็นปูอันนั้นอันนี้
ปูหินบอกปูหินบ่ยาย อ๋อปูน้ำไม่ใช่ปูหินนะคุณ
เอา ปูน้ำเหรอ
ปูบ้านเราปูกับโขง
มันหนีบไหมนี่
โอ้โหหนีบเลยเนาะ
โอ้
ระวังได้มันหนีบนะ กิโล80พอกินเลยไม่สุก
มันต่างกันอย่างไรปูหินกับปูน้ำนะ
ปูหินมันก็จะอยู่ในนั้นหิน
อ๋อ
คลองน้ำห้วย
อ๋ออันนี้เลยหามห้วย
มันเป็นน้องใหญ่
อ๋อน้องใหญ่
อ๋อ
อันนี้หมกฮวกหมกฮวกนี่หมกฮวกครับ
อันนี้ผัก
50 บาทหน่อไม้
หมกฮวก
อะไรนะ
50 บาท
ผักอะไรนะนี่นั่น
ผักกระแยะ
ไม่ชอบแท้
ครับ
หอมน่ะเห็นไหมคนชอบกิน
หอมนะหอมเหมือนผักชีนะ
เอาไปแกงหน่อไม้
เหมือนอันนี้ยี่หร่าบอกเรียก
ไม่ใช่
มันคือยี่หร่าเนาะ
อ่ะ
สองใบนะ
น่ะ
เอาสองหรือ
อันนี้หน่อไม้
สอง
อันนี้ตีนหมู อันนั้นหางหมู หางหมูหรือหางงัวหางหมู
หางวัวค่ะหางวัว
เป็นยังคือเคาะทุกเทือมันฮัดมันได้เงินบ่หรือได้แล้วก็เคาะ
ไม่เคาะนี่แหละแถวเอาหมาน
หมานหมาน
อ๋อ
หมานหมาน
มันหมาน
โอ้ยหมกฮวกนี่นะ
อวบเลย
ซื้อปลาซอยแน่โอ้ยอยู่บ้านเลี้ยงเลยแหละครับ เลี้ยงทุกอย่างเลย
โอ้ยนอกบ่ได้เงิน
เออ เลี้ยงปลา อันนี้ผักครับผัก โอ้
10 บาท20 บาทจ้า
อันนี้หมากอันนี้หมากเจี๊ยบ
มากระเจี๊ยบจ้ามะเขือ 10 บาทจ้ามะกระเจี๊ยบก็มีนะจ้า
หมากกระเจี๊ยบ โอ้มีทุกอย่างเลยท่านผัก
กระเจี๊ยบก็มีจ้า
อันนี้กระชาย
มีขนมจีนขนมจีนก็มีนะคะ
พริกหยวก อ๋อข้าวปุ้น สารพัดผัก จับเลยลูก จับเลย
โอ้ยเราหาไม่เป็นหรอก
จับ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 อึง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 อยู่กับทรายนะ
จ้าไปเก็บจ้าแม่
เก็บอยู่สิได้
เก็บอยู่ผู้หมดแล้วแม่
กลางเท่าไหร่อันนี้นะ
จานละ100จ้า
ปี
เจ้าสิ
ใหม่ๆสดๆนะคุณ
จ้า
เราทำไม่เป็น
อ๋อ
เราหาไม่เป็นพ่อ
เราหาไม่เป็น
อันนี้อ่อนหมดทุกอันบ่นี่
อ่อนจ้ะ
ไปเบิดผู้สิได้เพราะสอง
แม่
ออนเบิร์ด
ฮะ
อ่อนเบิดจ้าอ่อน
ออนเบิดออนมันเบิดแล้ว
มันเพิ่งเกิดหนูฮักกระไดมาเจ้าแรกจ้า
เหลือแต่แก
จ้ามาฮักกะเกิดร้อยดิบ้าร้อยเดียวแม่
อันนี้ได้สนะ คือได้บ่นี่
200 พอดีแกง
จ้าแกงใส่กันพอดีแซ่บ
เอา
เอาลูกหัวก็ได้ไปใส่
อีหลีบ่
แม่นแห้งแซ่บได้จ้าใส่ลำอีหลอกก็แซ่บนี่หนึ่งสองกับลำอีหลอกก็แซ่บ
อยากอยู่เนี่ยอยากอีหลอก
จ้าเจ้าสั่งใส่ยานางเด้อแม่เด้อแซ่บจ้าของอีสานบ้านเฮา
เออ เฮ็ดได้สิได้กินบ่บาดนี้
เฮ็ดจังไดกินก่อนนี่
เอ๊ะสิได้กินบัดนี้
ซื้อแม่
ซื้อ
อันนี้เนาะ <laughs> หาก็หาบ่เป็นเนาะ
แม่น
อันนี้ก็หามาเอง
แม่นจ้ะ
เออร้อย
แม่หาบ่เป็นดอกแม่น่ะขึ้นไปกับผู้กับเมื่อยหาผาบแล้วมันสูง
ร้อย แม่นบ่
จ้า บัดนี้ต้นนั้นนี่ก็บักสูงๆเลยแต่เฮาต้องขึ้นไปห้านเอาเด้จ้ะมันอยู่ต้นจิก
ตกโลละเป็นพันเลยเนาะ
แม่น 1,500 จ้ะ
อันนี้ขีดบ่นี่
จ้ะ
สั่งมาเรียบร้อย
แม่น
สีขาวครับ
นี่เด้เอามาอยู่
สิได้
1,500สิเอาเป็นโลก็ได้
โลละ1,500
แม่น ถ้าฉันแม่ก็เอาร้อยหนึ่งไปกินก่อนก็ได้
นี่ซื้อไปฝากยาย
อ๋อเอาสองอันบ่
แม่นมีเท่านี้บ่ หลายบ่แม่
นี่ก็บ่หลายปานใดแล้วจ้ะ
ห่อห่อ
จ้ะ
ห่อห่อห่อสิไปอำนาจบ่แข็งเด้
บ่แข็งจ้ะเพิ่งเอามาเพิ่งเอามาเพิ่งเอามาจ้ะ
ห่ออย่าออกจากซองเด้อ อย่าออกจากซองเด้อ
จ้ะนี่เด็กกะฮอนั่นนี่ไหวแม่นี่
เออ บ่
สองห่อ180บ่ได้บ่
บ่ได้จ้ะมันแพงแห้งเด้จ้ะเฮ็ด
แพงคือเอามาขาย
220บ่ได้บ่สอง
220บ่ได้บ่จ่ายเลยติจ้ะ
แถมจักโตได้บ่นี่
เอาได้จ้ะ
กินโลดซะ
นี่คุณเอาตัวนี้เอาตัวนี้
กินเลยใช่ไหม
เออนี่แหละมันเออ
มันกินดิบได้ไหมนี่
มันสุกแล้ว
กินได้
กินดิบได้บ่
มันสุกแล้ว
นี่ให้พ่อกินตัวนี้ได้จ้ะนี่ตัวนั้นมันตัวใหญ่
เอาตัวนั้นแหละแซ่บ
มันเป็นหยัง ตัวไหนแสบ
แซ่บสองแต่ว่าหายซีมตัวหน่อยก่อนจ้ะ
ตัวนี้แหละตัวแซ่บโอ้ย
ขม
<laughs> บ่ขม
ขมขมขิวขิว
คิ้วๆเหมือนแมงดาน่ะพ่อ
อืม
จ้ะ
ไปซื้อกระรอกนั่นจองอยู่หันละกระรอกเอากระรอกใส่แล้ว
อืม
แมนจ้ะแมนถูกต้อง
เอาตัวนี้แกงใส่กระรอกให้อิ่มผู้เฒ่าน้ำรั่วๆไปบอกหาใส่ไปโซที่
จ้ะแม่ไม่เอาแมงแคงไปแกงด้วยมันก็อร่อยนะแม่มันหอมนะ
เอาออกมาใหม่มาขายใหม่บ่เนี่ยเบิดแล้วเอามาขายใหม่
เปล่ามา
เพิ่นว่าใกล้เบิดแล้วเบิดแล้วเอาออกมาอีก
จกมาจกมา <laughs> หัว
หัวเลย
บ่ถือมันบ่
บอกถือคอ
มกหัวเท่าใดนะกองเท่าใดลูก
เอาแล้ว หมกฮวก
50แม่
เอาคือพอกินแท้
จ้าเอานะแม่บีพีเองได้จ้ะ
ผู้ใดของโตบ่
แม่
จ้า
อันไหนอีหยังนะนั่น
อันไหน เหมือนกัน
นั่นเป็นเส้นๆนั่น
โอ้ผักไหม
โอ้ผักไหมนะครับ เห็นไหมครับผักไหม
เอาตัวไหนที่มันแซ่บ
เรามาดู ทุกท่าน วางตรงกลางเลย อันนี้เป็นชุด ทุนลอกนะ นี่ไงชุดสำเร็จแล้ว
ฮะ
ชุดสำเร็จไว้แกงเลยนี่ครบเลยนี่
โอ้เหรอ
ไม่มีเจ้าของเอาเลย
นี่หยังโอ้เจ้านางบ้านเรามี
เจ้าของมันไม่อยู่
เจ้านางบ้านเรามีเออ
มา โอ้นี่ดิ
นี่ไง
โอ้
นี่ไงนี่ตัวใหญ่ๆนี่
ไข่มดแดง
นี่แหละที่เราดูตะกี้นี่ตัวใหญ่ๆ
แมงแคง
เออ แมงแคงจิกแมงแคงหยังเขาเอิ้น แมงแคงคอ โอ้จิกกระเพาะ ลำไย แมงแคงลำไยโอ้ จิก
อันนี้เป็นถั่วยักษ์
ลำไย
อันนี้เห็ดขอน โอ้ ทีเดอึ่งนี่อึ่งกำลังสิโดดออกแล้วนี่
เยอะเลยนี่ไง ฮะ
กำลังสิโดดออกแล้ว
โอ้อึ่งเหรอ กิโลเท่าไหร่ย่าอึ่ง
สองหาจ้า
ไข่บ่
มันตัวไข่ตัวบ่ไข่ปนกันนะ
โอ้เลือกเอาเหรอจริง โอ้เขาคือบ่หูจ้า
ขายดีขนาดจนได้ไล่แมงมันได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ขายดีแห้ง
ไปเลาะไปอีก
ไล่แมงวัน เอาสู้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 
ยายเป็นหดเท่าใดนี่100
ปลาโหลด
ปลาลูกที่เป็นตาแซ่บแต่ยาย
หอยอันนี้หอยเดือหอยขม
เอาเฮ็ดจังไดกิน เอาไปปิ้ง
หอยขม หอยขม
พูดน่ะเบิ่งพักอันนั้นแน่นี่ เอาไปหมักแล้วไปให้ยาย
แมงดา
ยายละหมัก
แมงกินูน
ถุงละ100บ่ลดบ่
แมงกินูน กระปอม
เอา
<laughs> กระปอมหน่อย
เอายายเป็นหยังนี่มันไข่บ่นี่ แม่นบ่ยาย
กระปอบกระปอบ
คัดมาแล้ว
โอ้นี่คัดมาเรียบร้อย
มันของคนเลย
ใส่เบิ่งกันน่ะ
ตัวเขียวเลยมีราคา
โอ้คือคักแท้
เป็นเม็ดๆเลย
ครึ่งโล ครึ่งโล300 200เป็น400เนาะ อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่
ยังหลายคักอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
เอายังงามบ่นี่
มาใน
อันเฮ็ดนี่เฮาล้างไว้ได้บ่หรือบ่ต้องล้างเขาจะเอาเดินทางบ่ต้องล้างแม่นบ่ นั่นน่ะมัดใส่ถุงจังซั่นแม่นบ่
มาแต่ไหน
ไหนนี่ตรงนั้นล่ะเขาขาย ใช่ของแม่
หายาก
โอ้ยอีแม่เฮาสิได้กินไหมเฮ็ดให้แน่
โอ้มา
9 บาทจ้ะ
หมากยังน่ะ
มาไฟค่ะ
โอ้ผมนึกว่าหมากล่องกอง โอ้มะไฟนะครับนี่มะไฟนะทุกท่าน มะม่วงยักษ์เห็นมะม่วงยักษ์ มะม่วงยักษ์ โอ้ย
ขายยังไงแม่นี่
ลูกละ10
โอ้ย
กินทั้งครอบครัว
ใกล้
เอาเชิญเลยครับ
เกือบหอดโลด
เชิญเลยครับ
เอาแม่เอา
มะม่วงยักษ์ครับ
ถ้ากะโลนึงเกือบโลนี่นี่
ลูกใหญ่มากเลย
โอ้โห
อันขายประมาณน่ะ3 หน่วยน่ะโล2 โลกว่าเห็นอะไร
พันหยังเขาเอิ้นน่ะ
3 รส
1,300รส
แมนบ่ วันนั้นมีเขาเรียกอยู่ไม่รู้เรียกว่าอะไรลืมชื่อแล้ว สีม่วงเหรออันเดียวกับสีม่วงไหม
ไม่คนละอัน
โอ้ยใหญ่มากเลยทุกท่าน
1,300 รส เป็นมะม่วงมัน
มันกับแกจักกับมัน3 รสจ้ะ
โอเคครับ
เขาได้กินสมกินยัง
ลูกละ10 บาท
เปรี้ยวหวาน
ไม่เคยกินเนาะ
กินเบิดทั้งครอบครัว
แม่
ดู
หอดมาหอดแล้วว่า20 บาทโลดจักอีหยัง20 บาท
ซาวไข่ซาวค่ะมาค่ะแวะค่ะอยากขาย
โอ้ 20 บาท
ขนมก็ซาวไข่ก็ซาว้
โอ ขนม20 บาทเป็นว่าขนมซื้อขนมว่า20 บาท ขนมดอกบัวแม่นบ่ผมเอิ้นถึงบ่
บัวซาวบาทค่ะ
ดอกบัวใบบัวค่ะขนมใบบัวค่ะ
ไข่ก็ซาวค่ะ ได้ย่างกลับมาได้ปะคะ
มาเท่าไหร่ก็นี่มาเท่าไหร่
มาละซาวจ้ะ
กำลังสิย่างเมื่อ
3 บาท 50 เด้อ
ได้อยู่แม่
เออนี่ไข่แล้วจ้ะ อย่านั่งดิ
ยานั่งน้ำยานั่งเพิ่นเบิดจ้า
โอ้
สามมาใส่เวลาโดนเติบพี่ได้แม่
อ๋
หลอกบ่ได้แมันหลอก
อมืออื่นมาเอาคุณไป มืออื่นเพิ่นก็ขายบ่
อ้าวไม่ได้ลอกแล้วน่ะนะ
อันไหนแม่
ลอกอยู่บ่นะ
อันนี้ลอกแล้วค่ะ
ได้มาแล้วแม่อยู่หันน่ะคือสองบอก นั่นสองบ่นะอีกมัดหนึ่ง
อันไหนจ้ะ
อันนี้ปลาหยังครับเนี่ย
3 บาท50 เด้อ
ปลาหอยบ่
ลอกให้นี่สิบ่เต็มมัดได้แม่
ปลาย่อนหนู ปลายอนหนู
ถ้าลอกให้เนี่ยจะไม่เต็มมัดนะคะ
อันนี้ไข่ปลา
อะไรไงเนี่ย
ครับ FC ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเราเลาะไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งตลาดครับไม่ไหวครับเหนื่อยครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามี แบบนี้นะครับการเลาะตลาดดีๆเดี๋ยวมาเอาคลิปมาฝาก FC ครับตอนนี้ฝนจะตกแล้วครับต้องรีบกลับแล้วครับไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ